กวาง กมลชนก แจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคนสำคัญ คนดังขีดกลางแฟนๆแห่อาลัย จากที่ก่อนหน้านี้ กวาง กมลชนก แจ้งข่าวอาการป่วยของคุณแม่ น็อต นุติ เขมโยธิน ที่คุณแม่ล้มป่วยอาการวิกฤตอยู่อีกคิวจนกระทั่งล่าสุดวันนี้วันที่ 13 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 ได้แจ้งข่าวสุดเศร้าผ่านอีนตราแกรม โดยโพสินตราแกรมแอดแขวงคอมโมชนักบอกว่าริบคุณแม่พี่น็อตกำลังจัดการเรื่องคุณแม่อยู่ มีญาติมิตรถามมาเยอะ กวางขออนุญาตแจ้งแทนดังนี้นะคะ คุณแม่จะอายุ 86 ปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ท่านมีอาการปวดเพราะลิ่มเลือดอุดต้อไม้หันอากาศนภายอนในหลอดเลือดหลายจุดมากๆค่ะ ผ่าตัดฉุกเฉินติดกัน2 คืน ทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันมากๆตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมากราบขอบพระคุณทีมแพทย์ศิริราชที่ช่วยกันอย่างสุดความสามารถ ท่านหลับสบายแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ก็ราชขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งความห่วงใยและกำลังใจมาให้พี่น็อตและครอบครัวนะคะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความอาลัยจำนวนมาก ทางทีมงานทีนี่ .com ขอแสดงความเสียใจมา ที่นี้ด้วยนะคะ